โคตรว้าวดอกนี้บึ้มพันสี่เฮ้ย เอาเรื่องครับผมคนดูจ๋า
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้อยู่ในหน้าช่องของวัยรุ่นติดปั่นกันแล้วฮะฟูมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย pg กันเลยนะฮะทุนสามร้อยนะฮะหลังจากที่หายกันไปนานเหลือเกินนะครับมา ขอใส่เลยละกันอ่ะก่อนจะไปเล่นกันเดี๋ยวแวะดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะฮะ มาตารางการจ่ายก็จะมี free spin นะฮะ ก็เขียนว่า free spin ตรงตัวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับสัญลักษณ์เอ้ย Y เหรอวะเออน่าจะเป็น Y แหละ ซึ่ง เกมเนี้ย อ่าสัญลักษณ์ Y อ่ะเขาจ่ายด้วยนะฮะก็ดูเออมา <coughs> ยังไงก็ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีฝ่านะฮะ นะ ไป scatter สามตัวนะ จัดเลยละกันไป เชิบเชิบเชิบ เอ้ย โอ้โหกดไปสามทียังไม่มีอะไรเลยคนดูเอ้ย เฮ้ยมาเปิดแรกมาแล้วครับฟู เปิดที่สองโอ้โหอดแดกเย็ดเค สมกับเป็นค่าย pg จริงๆนะฮะคนดู มา อือหือ ยังไง ไม่ไหวละเทอร์โบไป ยังไงเอ่ย เฮ้ยโอ้โห เฟิร์ฟเฟิร์ฟเฮ้ย อ่าเข้ามาแล้วครับผมเปิดแรก เปิดที่สองโอ้โห เกลืออีกตามเคย มาฮะ อือหือ สุดจะเกลือละ โอ้โห อันนี้มันก็เกลือเกินคุณดู มาฮะ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เข้าวะเนี่ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่าคุณดู เฮ้ย ถามจริง นี่ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่ามันจะลงเนี่ยคุณดู อือ นี่มันนาเกลือชัดๆคนดูเอ้ย ไม่ลงให้เลยว่ะ เฮ้ย เกิน เออมาสักทีว่ะคนดู แม่ combo ที่สองต้องมาละอ่าสวย combo ที่สามยังไงสวย มาดิ และแล้ว แม่เอ้ย combo ที่สี่หายไปไหนวะ ไป เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ะ อ่าแล้วกูต้องได้เกิด เย็ดเคคูณสามไปดิสวย เฮ้ยคูณห้าบึ้มมาสามสิบสี่บาทเชี่ยเอาเรื่องแล้วดอกนี้มาคูณห้าสองร้อยสิบหกบาทครับผมคนดูเฉยเฮ้ย เย็ดแค่ อือ bet สามบาท อภินิหาร bet สามบาทนะฮะคนดูจ๋าโอ้โหเป็นไง อึ้งอึ้งเลยสิโอ้โห แต่ขนาดนี้ เย็ดแค่สามร้อยสี่สิบบาทนะฮะคุณดูจ๋า อือหือ มา ขอสัก ลองสัก bet ห้าบาทแล้วกันไป เชิบเชิบ เฮ้ยลายมาสวยนะลายเต็มๆอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลย มา เออเปิดแรกมาแล้วฮะ โอ้ย combo ที่สองไม่มาว่ะ อืม เอา เอา ยังไงเออมา combo แรก combo ที่หนึ่ง combo ที่สองมาแล้วครับผม และแล้ว combo ที่สามยังไง อืมท่อแล้วเกิน ไป เฮ้ย เฮ้ยสวยดิรออะไรล่ะครับ อ้าว combo ที่สองมาอ้าวแล้วได้ free game ครับผมคนดูเอ๋ย bet ห้าบาท free game เข้า bet ห้าบาท อย่างนี้ก็แจมแมวดิครับ มา โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะคุณดูจ๋า โอ้โห ก็มาดิครับ มาสิบหมุนฟรีนะฮะ สำหรับเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยเหมือนกันนะฮะเออเพิ่งลองเข้ามาเล่นครั้งแรกเองนะฮะ ไป มา มาเข้าให้ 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 โอ้ยที่โคตรเกลือ ลุ้น free game ไม่ว่ากูต้องมาลุ้นว่าเกลืออีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดู เพิ่งจะได้สี่สิบสองบาทเองเหรอวะ เฮ้ยสี่สิบสองบาทอะไรนี่แจกนอกปะ ไม่เกี่ยว free game นะ มาแล้วบวกเฮ้ย scatter เข้ามานี่คือ บวกฟรีทั้งสองรอบเลยเหรอ ตัวละสองรอบนะ มา ยังไง อย่าบอกนะกูไม่ได้อะไรเลยอะ เออ นิดหน่อยก็ยังดีว่ะ สวย มา นิดหน่อยก็ยังดีว่ะเพื่อน แล้วคูณสิบสองหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห โคตรเกลือครับผมฟรีเกม มาแต่ยังไม่จบครับผม อ๋อเขาบวกหมุนด้วยแล้วเขาบวกคูณด้วยนะ โอ้โหเชี่ยโคตรโกงฟีเจอร์อย่างโกง นะ ฟีเจอร์โกงๆอย่างเงี้ยมักจะแลกมาด้วยเกมไม่ค่อยแตกนะฮะ เออลองสังเกตดูนะเกมไหนที่แบบว่าคูณโหดๆนะฮะมันจะไม่ค่อยแตกนะแตกไม่ค่อยดีนะฮะ มา จบแล้วกูได้หกสิบสี่บาทสิบหกฟรีโอ้โหโคตรเกลือก็ยังไงก็เกลืออยู่วันยังค่ำนะฮะ มา ต่อยสักหน่อยเป็นสิบแป้งเลย มา วันนี้ขอกำไรแค่ ห้าร้อยพอแล้วกัน สวยเออมา เออมาดิสามสิบบาทเฮ้ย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  อือหือมาดิครับคูณสามแล้วคูณห้าหรือเปล่าจังหวะนี้มาเบมสวย เอาดิ สวยดอกนี้เก้าสิบบาท โอ้โห โคตรว้าวดอกนี้เบิ่มพันสี่เฮ้ย เอาเรื่องครับผมมาดูจ้า อือหือ แต่งนอกอย่างดีไอ้เหี้ยเข้าฟรีเกมไม่มีเชี่ยอะไรเลย <laughs> เออ โอ้โหมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปเป็นเท่านี้เลยแล้วกันนะครับส่วนถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านหน้ามาได้เลยนะครับเออยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ